สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จัดการประชุมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการศึกษา เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา นายเสน่ห์ ขาวโต ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขต สิบเอ็ด และ สิบสาม ได้เป็นประธานในการประชุม การมีส่วนร่วมการบริหารจัดการศึกษา ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทอง นายเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง กล่าวว่า ด้วยพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้กำหนดให้การจัดการศึกษาจะต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชน และได้กำหนดให้มีคณะบุคคล หรือคณะกรรมการทุกองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการ และคณะกรรมการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรองรับการกระจายอำนาจและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้กำหนดนโยบายสำคัญที่จะให้การมีส่วนร่วมการบริหารจัดการศึกษาที่แท้จริง ส่งผลต่อการจัดการศึกษา และผลสัมฤทธิ์ของสถานศึกษา ตลอดจนผลที่ต่อเนื่องไปสู่เยาวชนและประชาชนที่ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จึงจัดการประชุมการมีส่วนร่วมการบริหารจัดการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจและรับทราบปัญหาที่เป็นจริงร่วมกัน นำไปแก้ไขและพัฒนาการมีส่วนร่วม การบริหารจัดการศึกษาให้สำเร็จและมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้เห็นความสำคัญและตระหนักถึงความจำเป็นของการมีส่วนร่วม การบริหารจัดการศึกษา และเพื่อรณรงค์และเผยแพร่ผลงานของโรงเรียนตัวอย่าง การมีส่วนร่วมการบริหารจัดการศึกษา ในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการประชุมจำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง คน และมีการมอบรางวัลครูสอนดี แก่บุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คน